บขสอยู่ทางวันที่สิใช้แปดแปดอยู่ทางฝั่งสะพานพี่น้องอ๋อสิ่งที่สามเที่ยวทางนี้ ออก ไป นี่ไปเที่ยวที่หนึ่งกอดข้อกันมาก่อนกอดข้อออกมาก่อนออกค่อยๆก่อนค่อยๆก่อนค่อยๆก่อนเดี๋ยวบังหน้ากันเลยเดี๋ยวบังหน้ากันเลยเดี๋ยวบังหน้ากันเลยบังกันเลยบังกันเลยเอานำเดินจ้าจ้านำเดินจ้าจ้าพี่น้องบังกันบังกันเอาเสื้อคนนี้เอา
เราต้องการนี่
ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้ทุกคนเนาะ
ต้องการมีงานมากเลยแล้วต้องเปลี่ยน
ตอนนี้เรากำลังสิไป ท่าปางทองเนาะพี่น้องไปงานแข่งเรืออยู่เซละนองเนาะ มากับพี่พ่อสองคนนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เรากำลังขับรถอยู่เนาะ เวลาว่างๆนะพี่น้อง เลยมาเลาะเล่นนะ อยู่เมืองท่าปางทองพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายวิวภูผาประดงให้เบิ่งเนาะ แบบ ชมวิวภูผาประดงหลายขนาดนั้นพี่น้องเอ้ย
ส้มภูผาแล้วมันเป็นตะม้วนมาทางนี้มา มาเปิง
นี่แหละอาศัยลองมันลูกกินมันจะในทางไปนี่แหละ รอดพ้นกับเขาก็นั่นแหละ ทางเจ้าก็ดีแต่พี่น้อง พอไปพอมา นี่แม่นเมืองท่าปางทองเด้อพี่น้องเด้อ เฮากำลังเข้าสู่เมืองท่าปางทองเนาะมันก็ต่อกันกับ เมืองสองคอนของเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางของเจ้าก็ดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะก็ตามที่เห็นนี่แหละก็พอไปพอมานะพี่น้อง ถ้าสุดเส้นนี้ทางถ้าสุดทางเส้นนี้เนี่ยมันจะเป็นเมืองตุ่มลานเด้อพี่น้องเด้อไปประมาณห้วย ร้อยกิโลเมตรผมไปจากเนาะ แต่ว่าจากเซบังนวนไปหา ท่าปางทองนี่ตกอยู่ประมาณ สามสิบสามกิโลเมตรนะพี่น้องเนาะเฮาไปเนาะนี่ ไปกับพ่อสองคนนะพี่น้องเฮาจะไปชวนเอาหมู่ เฒ่าผู้วงอยู่บ้านนั้นโนนจานเนาะหมู่เฮาอยู่หั่นเฮาจะไปชวนเอาไปเป็นหมู่นะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่มีหมู่ไปกับพ่อสองคนเนาะพี่น้อง นี่แหละทางกับเจ้าก็พอเบิ่งอยู่นะพี่น้อง นี่เมืองสองคอนนี่โอ้เมืองท่าปางทองนี่เป็นเมืองของท่านนั้นบุญยั่งนะพี่น้องเด้อ กะ ทางก็ถือว่าดีนะพี่น้องวิวก็ดีนะภูผาป่าดงก็ถือว่าคักอยู่นะพี่น้องเนาะเพราะว่าแถวประเทศลาวเฮามันบ่ค่อยมีทางถนนนะพี่น้องมันจะมีแต่ทางดินแดง ถ้าแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเติบแล้วพี่น้องนี่ บ้านเมืองก็เจ้าก็ ธรรมดาเนาะพี่น้องบ่ได้เจริญปานใดก็ พอได้กินพอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ทุกข์ยากปานใดบ่ได้แบบจนไปขอทอกขอทานเนาะเขาเจ้าก็ พออยู่พอกินเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอะไรก็ดี ทางเส้นนี้ก็โอเคเติบเนาะพี่น้องเนาะ เฮาปลายทางเฮาก็คือเขื่อนเซละล่องเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเซละนองคือที่ว่าเด้อเขื่อนเซละล่อง อยู่เมืองท่าปางทองแขวงสะหวันนะเขตนะพี่น้องเด้อ อยู่ฮอมภูดอกเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็กำลังนี่แหละเฮากำลังจะเดินทางจะไปนี่แหละ ทางก็ถือว่าสวยงามนะพี่น้องคดโค้งดี คดโค้งสวยงามนะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่จักอยากถ่ายบ่จักอยากขับรถกับปานนั้นเนาะเพราะว่าตั้งกล้องไว้มันก็สั่นเพราะเฮาบ่ได้มีไม้กันสั่นเนาะพี่น้อง นี่แหละทางก็คดโค้งดีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่างามไปแบบนึงเนาะพี่น้องเฮาก็ได้ไปหาเลาะชมวิวเนาะว่าอะไรก็ จุดหมายปลายทางเฮาคือเมืองทะปางทองบ้าน มันเข้าไปน่าจะแถวบ้านอันทงปางพุ่นเนาะบ้านพ่อใหญ่โปทงปางนี่ก็แม่นอัน อิหยังว่าลืมเลยเด้อพี่น้องอืม อิหยังลืมชื่อบางหนึ่งหั่นเนาะ นี่พี่น้องเขาเอิ้นอิหยังละภูอิหยังละ ไปเลยเนาะภูตีนตกเนาะพี่น้องว่าหนึ่งหั่นเนี่ยที่เฮากลายมาเป็นภูตีนตกเนาะพี่น้องนี่ นี่แม่นเฮารีความเร็วเนาะพี่น้องอยากให้เบิ่งทางเนาะอย่าวิดีโอมันยาวเฮาเลยรีเอาเนาะ ก็ถือว่าโอเคเติบอยู่ได้พี่น้องเนาะเฮาไปนี่ นี่กำลังสิเข้าบ้านหน้าห้วยไร่เนาะ แต่เฮาเฮาจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดคูบอนเนาะเพราะว่าโทรศัพท์เฮาก็ยอมแบตขนาดแบตโทรศัพท์ปานนั้น โทรศัพท์ยังเบิดแบตอยู่เนาะพี่น้อง มาเนี่ยก็ได้มาสากแล้วก็จังได้มาพากเอาเนาะพี่น้อง รถคันนี้ก็ควันเป็นพิเศษขนาดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โกยบ่ตายตาย แซงเลยเนาะพี่น้องทางก็ถือว่าโอเคตัวเนาะนี่ธรรมดาเขาขีดเส้นนี่มันจะแซงบ่ได้แล้วพี่น้องเนาะเขาขีดเส้นยาวเลยเนี่ยมันเป็นแซงบ่ได้ถ้ามันเขาขีดเส้นแบบ ห่างๆกันเนี่ยนี่เนี่ย สามารถแซงได้เนาะถ้าเขาสีขีดเส้นแบบติดกันเลยนี่คือที่เห็นอยู่นี่ก็แซงบ่ได้เนาะภายนั้นแซงได้ภายนี้แซงบ่ได้แต่ข่อยแซงเซยนะเพราะว่าข่อยก็รีบแน่เนาะ ประมาณ สามสี่ โมงเข้าไป
ตอนนี้เราก็กำลังมาฮอดนะ รถหลายขนาดเว้ย สันเขื่อนนะพี่น้องมันเป็นเขื่อนนะ
รถก็หลายเนาะพี่น้องนี่แม่นเฮาอยู่ลุ่มเขื่อนเนาะเขื่อนจะอยู่เทิงๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ก็แม่นหมู่เฮาเองเนาะท้าวภูวงเนาะพี่น้องนี่เราไปเอาเราไปนำนี่แหละพี่น้องบรรยากาศอยู่เขื่อนก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะเขาตันเขื่อนก็เจ้าเฮ็ดนาแซงเนาะพี่น้องอยู่ทางลุ่มน่ะก็เจ้าจะโจไปเฮ็ดนาแซงนาหยังเนาะ
มันจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะพี่น้องเนาะ
ผู้วง เดี๋ยวผู้โฮง จื้อขนาดเนาะ จื้อขนาดวะ คนก็หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาที่แรกคิดว่าบ่แม่นคน บ่เป็นตามีคนพี่น้องคนหลายอยู่
ไม่ได้ขึ้นสวรรค์ ไม่ได้ขึ้นสวรรค์
ต้นไม้แต่ละแต่ละบ่อนนี่จะมีแบบเขาเจ้าบอกชื่อเนาะ คนก็หลายอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย คนหลายขนาดนั้นพี่น้องเนาะ ไปทางไปทางใด ขึ้นทางเทิงดิ บ่บ่มันมีโต๊ะกินทางพุ่นเด้ ลงทางพี่ลงทางพี่ คนก็หลายเป็นพิเศษเด้อพี่น้องเนาะคน ร้านขายเสื้อผ้าก็หลายอยู่ คนเยอะแยะแต่ว่านี่ ดำนาซะเฮามือเดียวแล้วเด้นี่ ก็จะได้ปลาหมึกบ่ ตอนนี้เรากำลังหาอาหารขายเพออยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เอายังบ่ทันได้คือซิงสนเดอร์ เอามาเบิ่งในเที่ยว หนึ่งกับเที่ยวที่สองคู่นี้
มีฮอต มีฮอตยูนิเทลเอาบ่
อ่าว่าไผชนะ หมายความว่าเขาสิใส่ก่อนได้สองเที่ยวก็คือข้อนี้อีกยืนหนึ่ง
<laughs> เฮ็ดหยังจาน
ก็คือไปซิงที่
ตอนนี้เรากำลังหาอาหารขายเพอได้เนาะเพื่อสิได้
โอเคโอเค เอาเอายังยังแต่ยังที่เรื่องของอะไรพิชิตไส้แปดแปดเด้อ เออสลับเออมาแล้วนี่นี่นี่เฮ้ยมาในสุดสีเขียว เออมาแล้วมาแล้ว ว้าวเกี่ยวแล้ว ปกสอยู่ทั้งวันพิชิตไส้แปดแปดอยู่ทั้งฟังทางพันพี่น้องอ๋อสิ่งที่สามเที่ยวทั้งนี้ ออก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  นี่ไปเถอะที่นึงกอดข้อกันมาก่อนกอดข้อออกมาก่อนออกค่อยๆก่อนค่อยๆก่อนค่อยๆก่อนเดี๋ยวมึงหากันเลยเดี๋ยวมึงหากันเลยเดี๋ยวมึงหากันเลยมึงกันเลยมึงกันเลยเอาน้ำเดือดจ้าน้ำเดือดจ้าจ้าพี่น้องเบิ่งกันเบิ่งกันเอาเสื้อมาเลยเอาเสื้อมาเลยเสื้อมาเลยเอาบึ้งจะบึ้งบึ้งจะบึ้งขวาเจ้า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 ขวา ยี่สิบใส่แบบแปดปีใส่แปดบึ้งตามซื้อตาตีตื้อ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 เข้ามาแล้วหัวยังเสมอกันยังเสมอกันยังเสมอกันยังบ่บอกบอกเลยคนกันพี่น้องเลยว่าปกสอยู่ทางวันยี่สิบใส่แปดที่พันไอ้น้องไอ้น้องจูงแขนจูงมือบอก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 ว่าไผสิไปเบิ่งมากันพี่น้องเฮ้ย เฮ้ย ปกสเราเรียกอะไรปกสเรียกอะไรปกสปกสที่เรียกอะไรไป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 สิไปบ่ ยี่สิบใส่แปดแปดว่าได้เบิ่งเบิ่งเบิ่งตามซื้อตาเบิ่งตามซื้อตายังบ่บอกบอกเลยว่าปกสว่าปกสหรือพิจิตรใส่สีเขายังอีกสาวแม่สุดท้ายเบิ่งกันเบิ่งกันหาในวันนี้เอ้ย ห้า สี่ สาม สอง เออเข้าที่ไหน สองต่อสองแห สองแหสองที่นั่นมา
จักไปเบิดเนาะโตกันดิ หูจักไปเบิดขนาดวะ หูจักไปเบิดขนาด
เอาสักอย่างอีกบัตรหนึ่งพี่น้อง
ก็ถือว่าคนก็หลายเติบอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ดินดีไหมเนาะ มันจะเป็นเขื่อนนะพี่น้อง มันเป็นวงบ่หรือเป็นรถแห่ฮะ
วง
ฮะ รถใช้คือวงได้ฮะ
วง
<laughs>
สาวผู้สาว
ใส่ ผู้ใดล่ะคือสิแปลกๆหมู่นี่ <laughs> เอาเห็นมานี่มีแต่ผู้ขี้ลายๆเด้อ ไอ้วี่ได้เสียงเพิ่น เสียงไอ้แค้นนะฮะเอาฟังก็รู้จัก เร่งกล้องเขาจะได้เนี่ยนี่นี่มันแพง
บอ
ฮะ
สอง
มันระดับเท่าไรสัก
จังหวะ
จักหมื่นนะ
แล้วไปสิ
<laughs> นี่แม่นบรรยากาศการแข่งเรือเนาะพี่น้องที่เห็นน่ะแม่นภูโฮงเนาะพี่น้องเด้อ นี่แหละ ทุกปีก็เจ้าจะจัดงานแข่งเรืออยู่นี่เนาะเพราะว่ามันเป็นประเพณีของเขาเจ้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย อ่างเก็บน้ำตัวนี้แม่นเขาเจ้าเฮ็ดไว้เพื่ออั่น ทำการเกษตรนาแซงมาทางลุ่มเนาะเขาเจ้าจะเป่งให้ พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดการเกษตรเนาะผู้ที่มาลงทุนแม่นชาวจีนเนาะพี่น้อง จีนที่ร่วมมือกับลาวก็ส่วนหลายมีแต่จีนนั่นแหละเฮ็ดนะพี่น้องเขื่อนนี่ก็ ลงทุนน่าจะหลายร้อยล้านอยู่เนาะแนมเบิ่งความใหญ่ของมัน ตันผู้หน่วยนั้นตันผู้หน่วยนี้เนาะ แล้วบัดนี้ประชาชนก็ได้ใช้ในนี่แหละ ได้ใช้เฮ็ดนาแซงนำแล้วก็ได้ใช้การนี่แหละแหล่งท่องเที่ยวเนาะพี่น้องมันเป็นแบบวิวดีมันมีภูผาป่าดงหลายเนาะพี่น้องเนาะ คนก็จะมักมาเที่ยวมาชมดีเนาะเพราะว่ามัน บรรยากาศมันมันดีนะพี่น้อง นี่คือแนวนี้แหละเนี่ย วิวภูผาป่าดงดีเนาะคนก็มาหลาย มาหลากหลายบ้านเนาะเพราะมันก็หลายบ้านเนาะแถวนี้ บ่ว่าจะเป็นทุ่งปางมันหลายเนาะข้อยก็บ่ค่อยรู้จักปานใดเพราะว่ามันไกลบ้านเราเนาะ แม่นนักสีฝ้ายเด้อพี่น้องเด้อที่พวกเพิ่นดีใจเนาะ นี่แหละพี่น้องเป็นการแข่งขันตัวนี้ซิงหนึ่งน่าจะแม่นซิงหนึ่งเด้อพี่น้องนี่ เสื้อสีส้มแม่นได้ที่หนึ่งเนาะพี่น้อง ได้ประมาณจักล้านแล้วนี่ข้อยก็บ่ได้รู้จักเนาะ แต่ว่าเสื้อสีส้มเข้าเส้นชัยเป็น ลำแรกเนาะพี่น้องได้ที่หนึ่งไปเนาะ นะรางวัลก็น่าจะได้หลายเติบอยู่เนาะ ความเป็นไปมาก็บ่ทันได้มีหยังหลายเนาะพี่น้องเพราะว่ากำลังเขาเจ้ากำลังเฮ็ดแล้วหว่าง สองสามปีคืนหลังนี่เนาะเขื่อนก็ ประมาณแม่นบ่วะ สี่ห้าปีพู้นล่ะไป บ่แม่นสองสามปีดอกน่าจะสี่ห้าปีได้เนาะที่เขาเจ้าเฮ็ดแล้วนี่แหละ ชาวบ้านเขาเจ้าก็มาทำการ เฮ็ดแข่งเรือบ่หาปลาไปจั่งซั้นเนาะ เป็นเศรษฐกิจให้ได้จนได้เนาะพี่น้องทำเรือหาปลาแล้วก็ นี่แหละให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนแถวใกล้ใกล้นี่ เฮ็ดการประมงไว้แล้วก็ดี หากินอยู่นำหมู่นี้เนาะ มันก็มีประโยชน์หลายอย่างอยู่แล้วก็ผลเสียผลร้ายก็มีเนาะพี่น้องผลเสียก็คือ มันจะท่วมนาเขาเจ้าผู้อยู่ที่ผู้อยู่ทางเทิงญ้อนเนาะเขาเจ้าก็ต้องได้อพยพหนี
อ่าพี่น้องนี่ก็ค่ำแล้วเนาะเฮาก็สิได้กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย มาเลาะเบิ่งเนาะเพราะว่ามันก็อยู่ไกลเติบพี่น้องเฮาก็ได้ พาอีพ่อมาเลาะนำเฮาก็ได้มาเลาะนำเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ เฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาก็มาหาเลาะเล่นนำเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ จะได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ พอมันค่ำแล้วเนาะ อยู่นี่มันเมืองท่าปางทองเนาะแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละ แขวงเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม